สวัสดีครับผมสวัสดีค่ะอยู่กับ Gatzaรีแอควันนี้ยังอยู่กับ Gatza X 4EVE เย้เธอจ๋า ลูกเรียกกับดอมจ้า เอ้ยได้ มีเพลงประกอบเอ่อเขาเรียกว่าประกอบ แอนิเมชันหรือเปล่า มันเป็นแอนิเมชันเนาะ ชื่อเรื่อง Out of the Nest หรือเปล่า อ่านอย่างนี้ไหม ไม่ใช่ ถูกแล้วนะ องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบนั่นเองเจ็ดสาวเจ็ด character เธอเห็นหรือเปล่า ทีนี้ title อุ๊ย โทษโทษ title มาแบบว่า เขาเรียก teaser เนาะ มาแบบดูว่าเจ้า เออ มัน 4EVE ชัดๆอะมัน 4EVE จริงๆอะแล้วก็เนื่องจากมันเป็นเพลง อืม เทคนิคของเราก็คือ น่าจะเบาหน่อย ทุกคนก็น่าจะได้ไปฟังเพลงเต็มๆแล้ว วันนี้เราจะมา recap ด้วยกันว่า เอ้ย เพลงมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างนี้ดีกว่าเนาะ เออ แต่ว่าเสียงเพลงอาจจะเบาหน่อยต้องขออภัยจริงๆนะคะ
เอาล่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่า เอ็ม วี เพลงนี้เป็นเช่นไรนะ นี่ดูแต่งตัวซะก่อน Smash Up พอโอ้ยน่ารัก Smart Part อย่างงี้ปะอ่ะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะฟังไม่รู้เรื่องขอเปิดซับหน่อย รอบกายเต็มไปด้วยดราม่าเออ เออ เออโอ้ย อะไรเนี่ย Girls grind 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 เท่ว่ะ อืม อ่า อือหือแม่ลูกคู่นี้ ว้าย เออ ถ้าเธอพร้อมไปด้วยกัน Stay with me you got the key Oh wow รูปไป ให้ให้ไวเท่อะ เฮ้ยเฮ้ย เออ อืม มันตึบในหู Smart or Pass อย่า พร้อมชน อ้าวโห อร่อยเออ อืม อืม ฉันชอบลายแล็บ นี่ก็สายสวย น่าน่ารัก แล้วน้องแบบผ้าแต่ละตัวด้วยไหมอ่ะ ด้วยกัน ตะกี้อะ น่ารัก ชอบอะท่อนฮุกมันเลิศนะ น่ารักอะ เออเอาจริงป้ามันหลอนหูนะ ถึงแม้มันจะฟังรอบแรกไม่เข้าใจอ่ะ เอ้ย sad part อือหือ นี่ main vocal นะคะ อือหือแฮนนากับอาไอ นี่ เออ ไปโจ อุ้ย อู้ อันนี้เลิศ อันนี้เลิศนะ เออ อุ้ย น่ารักน่ารัก
โอ้ยโอ้ย แล้วแล้วแล้วคือแบบน้องได้พากย์ เสียงแบบแต่ละตัวเลยด้วยไหมอ่ะ เดี๋ยวต้องไปหาดูก่อนนะจริงๆแล้ว Out of the net ปะมันอ่านอย่างนี้ปะมันอ่านว่า net nest net nest เหรอ <laughs> มันแปลว่าเจี๊ยบใช่ไหมตัวนี้ คือแบบ น่ารักอ่ะทุกคน ท่อนสุดท้ายเมื่อกี้ที่เป็นแบบ ท่อนเมื่อกี้อะท่อนสุดท้ายเลยอะมันหลอนหูมาก มันแบบ มันแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ คือมันทำให้แบบมันอยู่ในหัวอะ มันวนอยู่ในหัวแบบเสียงแบบเนี่ย คือ มันทำให้เรานึกถึง แอนิเมชัน <laughs> มันมีความแอนิเมชันอ่ะมันถ้าใครแบบเป็นสายแอนิเมชันดูการ์ตูนอยู่แล้วอ่ะจะรู้ว่าเพลงประกอบเขาจะแบบ มันจะทำให้เราจับใจอ่ะเออชอบอ่ะทุกคนมาดูเสื้อผ้าหน้าผมกันก่อนดีกว่า เสื้อผ้าหน้าผมเลยชอบสิ่งนี้มาก น่ารักมาก ดูดิ ดูดิ ลูกเจี๊ยบอ่ะหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวนี้เหรอเจ็ดเจ็ดตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวนี้ น่ารักอ่ะ เราเราจำได้ไหมว่าใครเป็นตัวไหนบ้างแต่เราอันนี้เป็นของโจไหมที่ผมแบบนี้ แล้วก็อันนี้ Taaom แล้วก็อาอาย ไหมขออีกที Smart Part อ่าเราเราค่อยๆอ่านเนื้อเพลงนะก็แบบไม่ค่อยเข้าใจ รอบกายเต็มไปด้วยดราม่าอ่า เราเราน่าจะเดาจากเพลงได้ว่าเนื้อเนื้อ เนื้อเรื่องน่าจะประมาณเพลงนี้แหละ ส่วนหนึ่ง เลยต้องเข้าไปเจออะไรที่ยากหน่อยก็คือมีดราม่าเลยต้องไปเจออะไรที่มันยากหน่อย ปัญหาเข้ามาบ่อยก็เลือกที่จะไม่ปล่อย เออนี่อันนี้ก็หลอน อ่าต่อให้ทำซ้ำไปซ้ำมา แต่ถ้าเธอยังอะไรนะ แต่ถ้าเธอยังมีการก็พร้อมจะไปอ่าประมาณนี้ อ่าแสงวันใหม่ละ อ๋อแค่ต้องข้ามข้ามพ้นไปจากคืนที่ไร้แสงไฟอืม ปลายทางที่เธอต้องการ เออ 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 แบ่งเข้ามาเลยเข้ามาลองให้เราไป <laughs> น่าจะเป็น feel กวนเพื่อนไหม เพราะว่าน่าจะตัวละครทั้งเจ็ดไหม คิดว่านะ ก็คือ เป็นแก๊งอะเป็น the gang ที่ว่าถ้าเธอจะไปเราจะลุยไปด้วยกันอะไรเงี้ย มันจะต้องเป็นแบบภารกิจอะไรสักอย่างอะเนื้อเรื่องอะ เนี่ยลุยไปทั้งตัวทั้งหมดใจโอ้ให้ไวนี่ไง ได้ เราจะกำหนดเองนะ ทิ้งอะไรทิ้งนะทิ้งอะไรนะ ตัวเรากำหนดเองนะ ทิ้งสิ่งที่กลัวเห็นไหมคือมัน feel แบบ cheer up แบบไปด้วยกันนะฟาดให้เรียบเราไม่เฉียบไม่เชื่อดูเรามันเฉียบไม่เชื่อดูอ่า ก็คนมัน cool ใครจะรู้ I can do เออ เธอจะว่ายังไงไปด้วยกันใช่เปล่า ใช่เปล่า เออ no pass เออ นี่มี room นะ มี hot นะ ในเนื้อในในห้องแรปอะ Here we go room พร้อมชน อยากให้โลกรู้ we are too hot เออ เป็นเจนนี่ที่ดูไกลแต่ไม่ว่าจะยังไงอ่ะ ก็ยังมีกันนะ แบบว่าไม่ต้อง alone อะเออ คือแบบเห็นไหมมันเป็น feel แบบแก๊งเพื่อนอะเออ ไปด้วยกัน อืม Let's have some fun ถ้าเธอกล้าที่จะลองอ่าอืม ท่องไว้ให้ขึ้นใจ Catch มันอ่านว่าอะไร Catch your world r อย่า อย่าก็อ๋อ ยากก็แค่กลัว but no way to stop us ก็คือแบบ ยากอ่ะก็กลัว แต่ก็ไม่ได้จะหยุดที่จะทำมันปะ มากก็แค่ล้ม but โอเคนะเออ we will find เออ แค่นี้เองอะไรประมาณนี้ อ่า เนื้อเพลงประมาณนี้จบจบ นี่ไง พี่ไม้เป็นตัวสีเหลือง แล้วนี่ของโจ ผมแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวหัว อุ้ย อุ้ย ชื่อตัวละครอยู่ที่ไหนอะ น่ารัก ต้องการ นี่ดู character ชัดสุด เออ you got the key ชอบอะ ให้รู้ไป ให้ไวๆ ก็ได้ จะต้องหา นี่ไง แบงฟาดให้เรียบเรามันเฉียบ ไม่เชื่อดูเข้าใจละ ก็คือ ถ้าสมมติว่าทุกคนทั้งเจ็ดคนใช่ไหม ทั้งเจ็ดคน ทั้งเจ็ดคน มีปะมีปะมันบอกว่า เพลงประกอบภาพยนตร์แอนิเมชันนะจ๊ะเรื่องนี้ สัญชาติไทย อ๋อ เป็นของคนไทยทำ จากความร่วมมือระดับโลก ถ่ายทอดเพลงโดย 4EVE Girl Group สุดฮอต คือความเป็นฮีโร่ในตัวคุณ ผ่าน character เจ็ดเจี๊ยบ ให้พร้อมลุยทุกสถานการณ์ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าน้องได้พากย์ไหม น้องได้พากย์หรือเปล่า แต่คือทั้งทั้งในในเรื่องมีเจ็ดมีเจ็ดมีเจ็ดตัวละครถูกไหม เออ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าทั้งเจ็ดคนจะได้พากย์หรือเปล่า เนาะ เอ้ย เธอ เพลงติดหูอยู่นะ ทุกคนฟังเพลินๆได้ ฟังแบบ เป็นแรงบันดาลใจ อืมเป็นเพลงที่แบบ cheer up ให้เราแบบลุยดิกลัวอะไรอ่ะ กลัวก็คือกลัวปะกลัว กลัวแล้วเราต้องหยุดทำเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เอ้ย เนื้อเพลงแบบซอฟต์พาวเวอร์ <laughs> เนื้อเพลงซอฟต์พาวเวอร์อยู่นะ เออ อย่าลืมไปฟัง อย่าลืมไปฟัง ไปดู เอ็ม วี ด้วยสาวๆแบบสวยจึ้ง แล้วก็น่ารักด้วย แล้วก็เท่ด้วย อุ้ยมันรวมกันไปหมด มันคือ 4EVE อะมัน 4EVE สุดๆ เนาะ 4EVE มีเจ็ดคน เอ้ย เอาเป็นว่า ปั่นวิว เนาะ ฟังฟังวนๆ เพลง 4EVE มีเยอะมาก ฟังวนไปนะจ๊ะ อืม แต่ว่า แต่ว่าแกสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ต้องทำยังไงจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันซะด้วยนะ โอเคป่ะ วันนี้ขอบคุณครับผม บ๊ายบายนะ เจอกันใหม่จ้า